สวัสดีเพื่อนๆชาววันพฤหัสค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ ตุลาคมนะคะ ไพ่ในเรื่องการเงินเป็นไพ่เจ็ดดาบ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการเงินเป็นพิเศษค่ะ อาจมีคนมาพยายามหลอกลวงคุณ เช่นการชักชวนลงทุนต่างๆที่ไม่ค่อยโปร่งใส ระวังคนเอาผลประโยชน์มาล่อนะคะ แล้วก็เอาเปรียบคุณ ต้องรอบคอบให้มากนะคะช่วงนี้ เรื่องการงานเป็นไพ่จักรพรรดินีค่ะ งานเติบโตแล้วก็สำเร็จดี มีความก้าวหน้าและมั่นคงค่ะ ที่สำคัญนะคะ งานสบายเพราะว่ามีคนคอยช่วยเหลืออยู่ การบริหารจัดการต่างๆช่วงนี้ราบรื่นค่ะ ไพ่สุขภาพขึ้น Temperance นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับพวกระบบภูมิแพ้ แล้วก็การทรงตัวค่ะ เรื่องความรักเป็นไพ่คำพิพากษา คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ใช่ คนที่รู้สึกดีตั้งแต่แรกพบค่ะ อาจจะเป็นคู่ที่เคยร่วมบุญร่วมกรรมกันมาก่อน ส่วนคนมีคู่ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องความรักนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ หรือการฟื้นฟูความสัมพันธ์ที่เคยบอบช้ำ การเปิดใจรับและการเปลี่ยนแปลง สื่อสารกันอย่างเปิดอกค่ะ จะสำคัญมาก ช่วยให้คุณและคนรักก้าวผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยกันนะคะ